สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงวิกฤตธนาคารนะที่สหรัฐอเมริกานะครับที่ยังเห็นเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็พูดถึงแนววิกฤตที่เกิดขึ้นตรงนี้นั้นเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อนะครับกับตัวตลาดคริปโตยังไงบ้างนะสิ่งที่เราเห็นนะครับมันวิ่งขึ้นมาแต่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน ตอนนี้นั้นเนี่ยเป็นกับดัก bull market หรือเปล่านะครับหลอกให้เราเชื่อว่า กำลังที่จะวิ่งขึ้นอยู่หรือเปล่านะสำหรับตัว Bitcoin นะ มีข้อมูลนะมี indicator ตรงไหนบ้างนะที่จะใช้ดูตรงนี้ได้บ้างนะครับก็เช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับก็พูดถึงกรณีการล้มนะของธนาคารนะในสหรัฐอเมริกานะครับก็เรียกว่าในท้ายที่สุดแล้วนั้นเนี่ยก็มาถึงกรณีของ First Republic Bank นะที่ก็ไม่รอดนะล่มไปแบบเดียวกับที่เกิดขึ้นซิลิคอนกับธนาคาร Silicon เอ่อ Silicon Valley Bank นะหรือว่า เอส วี บี นะโดยทาง California Regulator นั้นเนี่ยก็ได้ทำการยึดนะตัว เอฟ อาร์ ซี หรือว่าเอ่อ First Republic Bank นะครับแล้วขายทอดตลาดสินทรัพย์นะโดยมีก็มีธนาคาร เจ พี Morgan นะครับ Bank of America นะแล้วก็ พี เอ็น ซี Bank นะครับแล้วก็ Citizen Bank นะครับทำการประมูลนะครับและก็เป็นทาง เอ่อ เจ พี Morgan นะครับที่ได้เข้าจัดการสินทรัพย์ทั้งหมดนะของ เอฟ อาร์ ซี นะครับโดยทาง เจ พี Morgan นั้นเนี่ย จะให้การดูแลนะครับเงินที่ฝากทั้งหมดนะ ที่ทั้งที่ประกันและไม่ประกันนะครับและดูแลสินทรัพย์นะครับของทาง เอฟ อาร์ ซี ทั้งหมดด้วยนะครับเรียกว่าซึ่งเรียกว่าความล้มเหลวนะของ เอฟ อาร์ ซี ในครั้งนี้นั้นเนี่ยก็มีมากกว่าความล้มเหลวที่เกิดขึ้นกับ Silicon Valley Bank และก็ Signature Bank รวมกันด้วยนะครับ โดยมีมูลค่าความเสียหายนั้นเนี่ยกว่า กว่า สองร้อยสามสิบสาม billion นะครับซึ่งสถานการณ์ของ เอฟ อาร์ ซี นั้นเนี่ยเริ่มเข้าสู่ขั้นวิกฤตนะครับก็คือเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับหลังจากทางแบงก์นะรายงานว่าได้สูญเสียเงินฝากไปถึงหนึ่งร้อย billion นะครับซึ่ง มากกว่าที่คาดการไว้มากเลยนะครับและในขณะเดียวกันนักลงทุนก็พากันเทขายหุ้นนะครับของทาง เอฟ อาร์ ซี ออกมาอย่างหนักนะครับ ซึ่งก็เหมือนเป็นการซ้ำเติมนะครับให้กับธนาคารนะครับจงจมดิ่งลงเหวลงไปอีกนะครับ โดยภายในวันเดียวนั้นเนี่ย หุ้นนะร่วงไปนะครับเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นนะและในวันพุธที่ผ่านมาก็ร่วงไปอีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวันพฤหัสที่ผ่านมาราคาหุ้นบวกกลับมานิดหน่อยนะ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและในวันศุกร์นะนักลงทุนนะครับก็เทขายหุ้นออกมาเรียกว่าอย่างบ้าคลั่งเลยทีเดียวนะครับร่วงไปร่วงลงไปอีกกว่า สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับและนั่นก็เป็น เอ่อเรียกว่าการอวสานเลยนะครับของทาง First First Republic Bank นะในช่วง Weekend เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับทาง ยู เอส California Regulator เองนั้นเนี่ยก็ได้ทำการยึดนะครับธนาคาร F เอ่อ เอฟ อาร์ ซี แล้วนะ แล้วนะครับแล้วก็ให้ทาง เอฟ ดี ไอ ซี นะครับที่เฟดตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยกรณีที่ธนาคารล้มเกิดขึ้นตั้งแต่เกิดเหตุตั้งแต่ช่วง เอส วี บี มาแล้วนะเป็นผู้ทำการประมูลนะครับขายสินทรัพย์ทอดตลาดออกไปนะครับ ก็เรียกว่า เป็นโดมิโนต่อเนื่องกันมาเลยเรื่อยๆนะจริงๆทาง First Republic นั้นเนี่ยเรียกว่าก่อตั้งมาประมาณปี หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับเกือบ สามสิบแปด ปีเลยนะก่อตั้งมา ปีเดียวกับที่ผมเกิดเลยนะครับแล้วก็ภายในเวลา สิบ ปีเนี่ยธนาคารได้ขยายธุรกิจแบงก์ออกไปอย่างรวดเร็วด้วยนะครับโดยเฉพาะลูกค้าคนร่ำรวยเศรษฐีต่างๆนะครับ ก็เรียกว่าต่างตบเท้านะเข้ามาเป็นลูกค้าของแบงก์นะครับ อย่างคึกคักเลยทีเดียวนะครับ ทั้งฝั่งแคลิฟอร์เนียแคลิฟอร์เนียนะและก็ฝั่งนิวยอร์กนะครับตามข่าวที่บอกมานะครับโดยทางแบงก์นั้นเนี่ยได้ให้การกู้ซื้อบ้านที่มีดอกเบี้ยที่ถูกมากนะครับกับลูกค้า ผู้มีเงินนะครับผู้เป็นเศรษฐีเหล่านี้นะและ First Republic Bank ในปี สองพันสิบเจ็ด นะมีสินทรัพย์มูลค่าทั้งหมด แปดสิบแปด billion นะจนกระทั่งปี สองพันยี่สิบสอง นะมีมูลค่าสินทรัพย์ทั้งหมดราว สองร้อย billion นะ เอฟ อาร์ ซี นั้นเนี่ยจึงเป็นแบงก์ใหญ่นะอันดับที่ สิบสี่ นะครับของทางสหรัฐอเมริกานะครับแต่หลังจากนั้นทางแบงก์ก็เริ่มมีปัญหานะอย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะหลังจากที่เฟดนั้นเนี่ยได้ทำการขึ้นดอกเบี้ยนะครับอย่างต่อเนื่องนะเพื่อที่จะต่อสู้กับเงินเฟ้อนะก็ทำให้ทางแบงก์เนี่ยเริ่มมีสภาวะขาดทุนอย่างไม่คาดคิดมาก่อนนะครับมี unrealized loss นะครับก็เหมือนกับตัว เอส วี บี นะครับซึ่งตามมาด้วยการล่มนะของ S S เอส วี บี เองนั้นเนี่ยสุดท้ายก็ตามมาด้วยการล่มของธนาคาร เอส วี บี นั่นเองนะครับทางส่วนทาง First First Republic Bank นั้นเนี่ยก็ได้สูญเสียเงินฝากเกินกว่าที่ทาง เอฟ ดี ไอ ซี รับประกันไว้นะ ก็เนื่องจากว่าลูกค้านะครับก็เรียกว่าได้เรียนรู้บทเรียนนะที่เกิดขึ้นจาก Silicon Valley Bank นะครับก็ได้ทำการโยกเงินออกจากธนาคาร เอฟ อาร์ ซี นะเมื่อลูกค้าถอนเงินออกมานะทางแบงก์ก็ต้องหาเงินเข้ามาเพื่อชดเชยเงินที่ไหลออกไปนะครับโดยมีการกู้ยืมนะครับจาก จากเฟดนะและก็ Federal Home Loan นะ Bank System นะ ซึ่งการกู้ยืมเงินในครั้งนี้ก็เกิดขึ้นมากที่สุดนะครับเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งทาง เอฟ อาร์ ซี กู้ยืมเงินมา หนึ่งร้อยสามสิบแปด billion นะซึ่งทำให้แบงก์ต้องพยายามหาทางทำกำไรกลับคืนมาให้เร็วที่สุดนะแต่ในสภาวะ แบบนี้นั้นเนี่ยก็คงมีความกดดันอยู่นะและ อาจจะเป็นไปไม่ได้เลยนะที่จะทำกำไรกลับมานะ recover นะครับตัวเงินกู้นะที่กู้มานะครับและเมื่อรายงานผลประกอบการไตรมาสที่หนึ่งที่ผ่านมาเองนั้นเนี่ยทางธนาคารเองนั้นเนี่ยบอกว่าทางแบงก์นะครับจะรับประกันเงินฝากที่เกินกว่าที่ เอฟ ดี ไอ ซี กำหนดนะครับ และก็ธนาคารนะยังบอกว่า เขาเองนั้นเนี่ยจะมีการ ลดการกู้ยืมนะและก็ลดการให้ ให้เงินกู้ยืมนะและก็มีการปลดพนักงานพนักงานนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อลดค่าใช้จ่ายนะครับซึ่งการรายงานครั้งนี้นั้นเนี่ยก็เรียกว่าไม่ได้ทำให้นักลงทุนนะมีความพึงพอใจในแผนงานของแบงก์สักเท่าไหร่นักนะสักเท่าไหร่นักนะครับแล้วก็ยังมีคนที่ short เอ่อ เอ่อหุ้นด้วยนะก็ทำให้ ก็เรียกว่าทำกำไรไปเยอะเลยทีเดียวนะครับ ครับนั่นก็เป็น ตัวข่าวนะของทาง First Republic Bank นะครับ เออจริงๆ First Republic Bank นั้นเนี่ยมีราคาหุ้นที่ซื้อขายนะในเดือนกุมภาพันธ์นะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญดอลลาร์ต่อหุ้นนะเดือนมีนาคมนั้นเนี่ยก็มีก็ลดลงมานะเก้าสิบหกเหรียญต่อหุ้นนะครับเดือนเมษายนเมื่อวันศุกร์เมื่อวันศุกร์สุดท้ายนะของการซื้อขายเนี่ยของเดือนนั้นเนี่ยก็ราคาหุ้นอยู่ที่สามดอลลาร์สหรัฐนะครับต่อหุ้นนะมูลค่าสินทรัพย์ของทางแบงก์นั้นเนี่ยลดลงจากสี่สิบ billion นะครับลดลงเหลือแค่ หกร้อยสี่สิบล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับจากหลักสี่สิบเอ่อ สี่สิบหมื่นล้านนะนะดอลลาร์สหรัฐนะครับเหลือแค่หกร้อยสี่สิบล้านก็ลดลงมาเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เป็นผลกระทบนะครับโดมิโนต่อเนื่องนะจากการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดด้วยนะครับซึ่งหลังจากที่มีข่าวตรงนี้เกิดขึ้นนั้นเนี่ยผมเข้ามาดูในเว็บไซต์ ซี เอ็ม อี Group นั้นเนี่ยตลาดนะก็ยังมองว่าเฟดนั้นเนี่ยจะมีการลดดอกเบี้ยนะครับลงมานะ คือจะมีการขึ้นนะไปสูงสุดที่ประมาณ ห้าจุดสองห้า นะครับเปอร์เซ็นต์นะนะแล้วก็ค้างไว้แบบนั้นนะ แบบนั้นนะครับแล้วก็จะมีการเริ่มลดดอกเบี้ยลงมาเนี่ยก็คือช่วงการประชุม เฟดนะครับในช่วงเดือนที่หนึ่งนะปี เอ่อเออช่วงเดือนที่สิบเอ็ดนะปีสองพันยี่สิบสามนะก็คือปลายปีนี้นะจะเริ่มมีการลดดอกเบี้ยลงมานะครับนั่นก็เป็นการคาดการณ์นะของทางตลาดนะครับแล้วก็ ตัวเฟดเองนั้นเนี่ยก็จะมีการประชุมนะวันที่สามพฤษภาคมนี้นะครับตลาดก็ยังมองว่านะครับจะมีการ ขึ้นไปอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะปัจจุบันอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็จะไปแตะที่ประมาณ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นก็เป็นเหตุผลนะเออนั่นก็เป็นตัวผลกระทบนะที่เกิดขึ้นนะจากการที่เฟดมีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับแล้วก็อีกสิ่งอีกสิ่งหนึ่งนะที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับก็คือตัว Macro Economic นะครับตัว Bitcoin เองนั้นเนี่ยซึ่ง เราเห็นนั้นเนี่ยว่าราคามีการวิ่งขึ้นตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาแล้วนะสำหรับตัว Bitcoin นะจริงๆก็วิ่งขึ้นมาเหมือนกับตัวหุ้นตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เหมือนกันนะก็มีการวิ่งขึ้นมาเหมือนกันนะครับวันนี้ผมผมอยากจะลองเอามาข้อเอาข้อมูลนะมาให้ดูกันหน่อยนะว่าการวิ่งขึ้นแบบนี้ทั้งตัว Bitcoin แล้วก็ตัวดัชนีหุ้นของสหรัฐอเมริกา เอส พี เอ็กซ์ นั้นเนี่ย เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยเป็น เรียกว่าเป็นกับดักนะ bull market หรือเปล่านะเป็นการวิ่งขึ้นที่แท้จริงหรือเปล่านะหรือว่าเป็นการวิ่งขึ้นแค่หลอกๆนะ ก่อนที่จะร่วงลงไปนะครับก็ดูข้อมูลตามสถิตินะโดยผมจะอ้างอิงข้อมูลนะของตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับเพื่อที่จะอ้างไปถึงตัว Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตนะเพราะว่า เท่าที่ดูเนี่ยตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับแล้วก็ตลาดคริปโตเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะวิ่งนะไปในเทรนในทิศทางเดียวกันนะครับซึ่งจอทางด้าน ขวามือตรงนี้นั่นเนี่ยก็คือเป็นตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับ ในราคานะปัจจุบันนี้นะซึ่งเราจะสังเกตเห็นนะว่า ตัว เอ่อ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยถ้า อ้างอิงนะตาม Macro Trend Line เส้นสีเหลืองตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าทำ lower high นะครับมาตลอดเลยนะตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะก็ย่อต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีการเบรกนะเส้น trend line ตรงนี้ขึ้นไปนะครับก็คือช่วงต้นปีที่ผ่านมานี้นะครับก็คือเป็นช่วงที่ทั้งตัว Bitcoin นะครับตัวตลาดหุ้นนะของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็วิ่งขึ้นไปนะแต่ก็วิ่งขึ้นไปนะครับชนแนวต้านที่ตรงนี้นะหลังจากนั้นก็ย่อต่ำย่อกลับลงมานะครับ test นะครับที่เส้น trend line ข้างล่างนะเส้นสีเหลืองตรงนี้นะที่เดือนประมาณเดือนมีนาคมนะครับตอนนี้ก็วิ่งกลับขึ้นไปนะชนนะครับตัวเส้นแนวต้านตรงนี้ด้วยนะทำ double top อยู่นะครับการเป็น double top นี่ค่อนข้างอันตรายนะเพราะว่าถ้ามันไม่สามารถที่จะทะลุนะแนวต้านตรงนี้ขึ้นไม่ได้เนี่ยมันจะร่วงลงมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะตาม pattern นะของตัวกราฟนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งนะที่แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะครับก็คือว่า ถ้าดูนะเทียบนะกับตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับตัว indicator ข้างล่างตรงนี้นะจะสังเกตเห็นนะว่า จริงๆแล้วเนี่ยตัวเราเกิดตัว bearish cross นะก็คือเส้นสีน้ำเงินนั้นเนี่ยมัน cross เส้นสีส้มลงมาเนี่ยตั้งแต่ช่วงประมาณ ช่วงประมาณเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือช่วงที่มันย่อต่ำลงมานะครับการที่มัน bearish cross ลงมาตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นช่วงที่ตลาดมันย่อต่ำลงมานะครับแล้วก็ เส้น เอ็ม ดี นะครับเส้น เอ็ม เอ ซี ดี ตรงนี้ถ้ามัน อยู่ในโซนสีเขียวคืออยู่ในโซนที่เหนือศูนย์นะครับ ขึ้นไปตรงนี้ที่ผมไฮไลท์สีเขียวตรงนี้นั่นเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงที่เป็น bull market นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันอยู่ต่ำนะครับกว่า ศูนย์นะก็คือศูนย์ตรงนี้นะครับ นั่นก็คือจะเป็นช่วงที่เป็น bear market นะ แล้วก็การ cross นั้นเนี่ยถ้าเกิดมัน cross แบบ bearish cross ในช่วงที่ bear market ในช่วงที่เป็น bear market นั้นเนี่ยก็เรียกว่าจะมีdowntrend ที่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะแต่ว่า ตอนนี้เองนั้นเนี่ยเราเห็นนะว่า มัน เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับอยู่ในทำ pattern ที่เป็น double top อยู่นะครับแต่ก็อุ่นใจได้ได้นิดนึงนะว่าเป็นการทำ double top นะครับที่เส้น เอ็ม เอ ซี ดี นั้นเนี่ยมันอยู่เหนือศูนย์นะก็คือช่วงตรงนี้นะครับอยู่เหนือศูนย์นะไม่ไม่ได้อยู่ในโซนนะครับที่อยู่ในช่วงที่เป็น bearish นะแต่ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่ามันจะ โดดชนแนวต้านตรงนี้นะครับแล้วก็ย่อ ต่ำลงมาหรือเปล่านะครับซึ่งผมอยากจะลองเปรียบเทียบนะกับช่วงที่เป็น bear market นะครับที่เกิดขึ้นนะครับในช่วง ปีช่วง financial crisis นะครับช่วงประมาณปี สองพัน ประมาณปี สองพัน เดี๋ยวนะครับขอดูตรงนี้ อันนี้ช่วงปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแล้วก็อีกช่วงหนึ่ง เปรียบเทียบนะกับช่วง dot-com bubble นะครับก็คือ ช่วง ปี สองพันแปด นะครับช่วง ไม่ช่วง dot-com bubble ช่วง financial crisis นะครับช่วงปี สองพันแปด นะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับว่า เรามีช่วงที่เป็น bull trap อยู่นะก็คือเป็นกลับกับดักนะครับว่าให้นักลงทุนเนี่ยเชื่อว่านะครับตลาดกำลังจะวิ่งขึ้นแล้วนะ ซึ่งตอนปี สองพันแปด นั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นเส้น trend line ตรงนี้นะครับ ตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ทำ lower high มาเรื่อยๆเลยนะครับเรียกว่าทำมาตั้งแต่ช่วง ที่เกิด bearish cross ตรงนี้นะ แล้วก็ย่อต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับจนถึงประมาณช่วงเดือนเมษายนปี สองพันแปด นะครับ วิ่งขึ้นไปนะครับหลายๆคนก็เรียกว่า ตอนนั้นนะอาจจะเชื่อว่าตอนตอนนั้นเนี่ยเป็นการวิ่งขึ้นไปนะครับที่จะทำ bull market ที่แท้จริงแล้วนะครับแต่ว่า ซึ่งถ้าเกิดเราดูนะครับตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยก็สนับสนุนทฤษฎีนี้เหมือนกันนะเพราะว่ามันตัดขึ้นไปนะครับมันเป็นเรียกว่ามันตัดขึ้นไปตรงนี้นะมันเป็น ดูเหมือนว่าเป็นตัว bullish cross เหมือนกันนะครับ ตัดขึ้นไปนะแต่ต้องอย่าลืมว่ามันเป็นการตัดขึ้นไปนะครับที่อยู่ใต้ค่าที่ต่ำกว่าศูนย์นะดังนั้นโมเมนตัมนะครับที่มันจะวิ่งขึ้นไปได้มากนั้นเนี่ยมันน่าจะน้อยมากๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนั้นเนี่ย เราเห็นนะว่าตอนนั้นเนี่ยเกิดเส้นตัดตรงนี้ลงมานะก็คือเป็น bearish cross นะเส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีส้มนะครับหลังจากนั้นนะหลังจากที่หลายๆคนอาจจะเชื่อว่าเป็น bull market นะในช่วงนี้แล้วก็ช่วงนี้นะหน่วยนั้นเนี่ยสุดท้ายนะตลาดนั้นเนี่ยย่อต่ำลงมานะ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก่อนที่จะ ทะลุเส้น trend line ตรงนี้ขึ้นไปนะก็คือเป็นช่วงนะที่เส้นตัว เอ็ม เอ ซี ดี นั้นเนี่ยอยู่เหนือนะครับอยู่เหนือค่าศูนย์ขึ้นไปนะครับ อันนี้ผมขอกลับขึ้นไปนะ ตรงนี้นะครับอยู่ ทะลุนะครับเส้น trend line ตรงนี้ขึ้นไปนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่เส้น เอ็ม เอ ซี ดี นะครับทะลุนะครับอยู่ที่โซนสีเขียวแล้วนะก็คือค่ามากกว่าศูนย์นะเราถึงเห็นว่านั่นคือ bull market ที่แท้จริงนะแต่ว่าเกิด กับดักนะให้เราเชื่อนะว่ามันกำลังจะวิ่งขึ้นนั่นอยู่สองครั้งเลยทีเดียวนะนั่นก็คือบทเรียนนะที่เกิดขึ้นนะในช่วง bear market ปี สองพันแปด นะครับแล้วก็อีกช่วงหนึ่งนะที่อยากจะให้เห็นซึ่งก็ค่อนข้างจะคล้ายกับช่วงปี สองพันยี่สิบสาม เหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่คล้ายสักร้อย ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับก็คือนะครับช่วง Bear Market ปี สองพันสอง นะครับช่วง dot-com bubble นะจะสังเกตเห็นนะว่าจริงๆตอนนั้นเนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี นั้นเนี่ยมันเริ่มที่จะเป็น bearish cross ตั้งแต่ช่วง September นะปี สองพัน ปี สองพัน แล้วนะถึงแม้ว่าจะอยู่เหนือโซนนะศูนย์ตรงนี้นะที่ไฮไลท์สีเขียวตรงนี้นะแต่ตลาดเนี่ยแต่ตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ย่อต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เกิดช่วงที่เป็น double top นะครับวิ่งขึ้นไปสองครั้งนะครับทำให้เชื่อเหมือนกันนะว่าตลาดกำลังจะวิ่งขึ้นไปจริงๆแล้วนะ มีการตัดขึ้นนะครับของเส้นสีน้ำเงินนะครับที่เป็น bullish cross ตรงนี้ขึ้นไปนะครับครั้งหนึ่งนะแล้วก็จริงๆเล็กๆตรงนี้ครั้งหนึ่งนะแต่ว่าก็เป็นการตัดขึ้นนะครับที่อยู่ใต้นะศูนย์ตรงนี้นะครับดังนั้นโมเมนตัมค่อนข้างต่ำนะครับเราจึงเห็นนะว่าสุดท้ายไปชนนะเพดานสองรอบนะครับสุดท้ายก็เรียกว่าย่อต่ำลงมานะครับคล้ายกับช่วงนี้เหมือนกันนะที่ทำ double top อยู่อยู่นะครับแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือว่าตอนนี้นะมันเป็นการทำ double top นะครับ ที่เส้น เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยอยู่เหนือศูนย์นะครับตอนนั้นอยู่ต่ำกว่าศูนย์นะครับดังนั้นตอนนี้อาจจะดูเหมือนนะว่าโมเมนตัมค่อนข้างมีมากกว่านะปี สองพัน ปี สองพันสอง นะครับถ้าเทียบกันนะแต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับจากเหตุการณ์ต่างๆที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเรื่องของธนาคารล่มต่างๆนานาด้วยนะครับ นั่นก็เป็นตัวจุดสังเกตนะที่ลองเอามาเปรียบเทียบให้เพื่อนดูนะครับในช่วง bear market bear market ที่เกิดขึ้นตอนนี้นะปี สองพันยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม แล้วแล้วก็ปี สองพันแปด แล้วก็ปี สองพันสอง ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราดูนะตัว Bitcoin เองก็คล้ายๆนะครับกับตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เหมือนกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราเห็นนะว่าเส้นตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยอยู่เหนือเส้นศูนย์ขึ้นมาแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็อยู่ต่ำนะครับกว่าศูนย์มาโดยตลอดนะตั้งแต่ช่วงเดือน ตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับจนถึงช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเราอยู่เส้น เอ็ม เอ ซี ดี Cross เนี่ยอยู่ต่ำกว่าศูนย์มาโดยตลอดนะครับตอนนี้เองเนี่ย ก็เพิ่งที่จะ อยู่เหนือศูนย์ขึ้นมานะเรียกว่าอยู่เส้น เอ็ม เอ ซี ดี นั่นเนี่ยอยู่ต่ำกว่าศูนย์มาประมาณ สี่ร้อยหก วันนะตอนนี้ก็อยู่เหนือขึ้นมานะครับ และก็ถ้าเกิดเราลองเทียบนะกับปี สองพันสิบเก้า นะครับซึ่งก็เป็นช่วง bear market เหมือนกันนะแล้วก็เป็นช่วงหนึ่งปีล่วงหน้าก่อนที่ Bitcoin จะเกิดการ halving เหมือนกันนะครับ <coughs> ตอนนั้นก็อยู่ต่ำกว่าศูนย์เหมือนกันนะเส้น เอ็ม เอ ซี ดี นะแล้วก็อยู่ต่ำกว่าศูนย์เนี่ยอยู่ประมาณสามร้อยสามสิบหกวันนะก่อนที่จะวิ่งกลับขึ้นไปนะครับแต่การวิ่งกลับขึ้นไปตอนนั้นเนี่ยก็เรียกว่า ทำเกือบจะเป็น double bottom เหมือนกันนะครับ ทำ lower high ตรงนี้นะ มีจุด ตรงนี้สองจุดนะครับที่ เป็น lower high ตรงนี้นะครับ จุดนี้จุดหนึ่งนะแล้วก็อีกจุดนี้จุดหนึ่งนะครับแต่ก็จุดนี้นะเนี่ยก็เป็นจุดนะครับ lower high low อ่า higher low นะไม่ใช่ lower high ทำ low ที่ต่ำขึ้นนะครับแต่ก็ยังเป็นจุดที่ต่ำมากๆอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ ทำให้นะตอนนั้นเนี่ยเส้น แมค ดี จะสังเกตเห็นนะว่า มันต่ำนะมันต่ำกว่าศูนย์ตรงนี้มันกลับมาต่ำกว่าศูนย์อยู่เหมือนกันนะแป๊บหนึ่งนะตอนนี้เองก็เหมือนกันนะเราเห็นเหมือนกันนะว่าตอนนี้มันสูงกว่าศูนย์อยู่นะคล้ายๆช่วงนี้นะ ก็ต้องมาดูกันนะว่าจะมี ช่วงไหนสักช่วงหนึ่งหรือเปล่านะที่เราจะเห็นนะว่า แมค ดี นั้นเนี่ยมันต่ำกว่าศูนย์ลงมานะเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นนะครับ ในช่วงประมาณเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับเหตุผลหนึ่งที่อาจจะ เป็นไปได้ว่าจะทำให้มันต่ำกว่าศูนย์ลงมาได้นั้น นั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของ recession นะที่อาจจะเกิดขึ้นนะในช่วงปลายปีนี้หรือว่าคาบเกี่ยวกับต้นปีหน้าก็เป็นได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราลองมาดูนะผลตอบแทน Bitcoin นะครับที่เป็น สถิตินะ ในช่วง ก่อนปี halving นั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าอย่างเช่นปี สองพัน สิบเก้า เนี่ยเราสังเกตว่า หก เดือนนะเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็อีกหกเดือนนะเป็นสีแดงนะแล้วก็ในช่วงที่มันเป็นสีเขียวเนี่ยก็จะสังเกตว่ามันเขียวต่อกันเนื่องกันเลยนะครับแล้วก็แดงเนี่ยก็จะต่อเนื่องกันเหมือนกันนะจะมีแค่อีกจะมีแค่เดือนเดียวนะที่มาคั่นนะปี สองพันยี่สิบสาม นี้นั้นเนี่ยเราเห็น ตั้งแต่มกราจนถึงเอพริลแล้วนะครับว่า ตัวมันเขียวมาโดยตลอดนะต่อเนื่องกันมาสี่เดือนแล้วนะเดือนพฤษภาคมนะเดือนเมษนี้เดือนพฤษภาคมนี้ต้องดูนะว่าจะติดลบหรือเปล่านะและการติดลบนี้นั้นเนี่ย จะต่อเนื่องนะไปจนถึง ไปจนถึงประมาณ quarter ที่สามหรือเปล่านะแต่ว่าตามสถิติในปี สองพันสิบเก้า นั้นเนี่ยเราเห็นว่าหกเดือนบวกแล้วก็อีกหกเดือนลบนะตอนนี้เราเห็นสี่เดือนบวกมาแล้วนะดังนั้นถ้าอ้างอิงตามปี สองพันสิบเก้า เนี่ยก็เป็นไปได้ว่าสองยังจะเหลืออีกสองเดือนนะครับที่จะบวกแล้วก็อีกหกเดือนนะที่อาจจะติดลบก็เป็นได้นะสำหรับตัว Bitcoin นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ